ไม่ใช่ว่าพอขายดีขายหมดแล้วก็โอ้โหไปซื้อไปสต็อกมาอีกไอ้เงินที่เพิ่งได้มาก็เอาไปจมทุนหมดสิ้นเดือนเจ๊งนะมีปัญหานะเพราะฉะนั้นน่ะขอพรอะไรไว้ได้แล้วอย่าลืมแก้ไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะอยู่ดีๆอาจจะถูกจ้างออกเลยก็มีเหมือนกันคนที่ทำงานประจำเช่นซื้อลอตเตอรี่ให้เด็กจิ้มเลยซื้อลอตเตอรี่ให้เด็กหยิบให้อะไรอย่างนี้นะก็สามารถเสี่ยงโชคได้อะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายา Channel นะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะกลับมาพบกับการอ่านดวงชะตารายเดือนเดือนนี้จะเป็นเดือนกันยายนแล้วเริ่มต้นกันที่วันศุกร์เลยมีคนถามว่าเริ่มจากยังไงนับวันยังไงทำไมแต่ละวันแต่ละเดือนลงไม่เหมือนกัน ก็พยายามจะเอาแบบวันที่1เป็นวันอะไรก็จะเลือกวันนั้นขึ้นมาก่อนนะไม่ต้องน้อยใจสลับกันไป วันที่ศุกร์ได้ไพ่สำหรับที่4
3 days later.
อ่ะมาดูกันดวงคนเกิดวันศุกร์เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าที่อ่านไปมีอะไรที่ใช่ไม่ใช่บ้างหรือว่าอยากรู้อะไรอยากให้อ่านอะไรให้เพิ่มเติมนะก็คอมเมนต์มาไว้ได้นะอ่ะมาดูกันวันศุกร์ ดูซิกันยา โอ้โห เริ่มเห็นความดี หมายถึงว่าเริ่มจะดีแต่ก็ ดียังไงให้ไม่สุด <laughs> ยังไง ดวงคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเขาบอกว่าคนที่ทำงานกิจการส่วนตัวค้าขายช่วงประมาณเดือนเนี่ยปลายเดือนสิงหาเข้ากันยาไปจนถึงประมาณวันที่20กันยาเนี่ยถือว่าดี ใครที่ขายเป็นสมมติว่าเป็นเกษตรกรหรือเป็นเจ้าของกิจการใครที่ทำงานเพาะปลูกอะไรอย่างเงี้ยจากที่มันมีปัญหามานานอาจจะฝนแล้งหรืออาจจะรอฝนรออะไรอย่างนี้นะเขาว่าเดือนนี้จะดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วก็คือเดือนกันยาจะดีขึ้นกว่าเดือนสิงหาอะไรที่รอคอยอยู่ผลผลิตทางการเกษตรบางอย่างก็อาจจะสามารถเก็บเกี่ยวได้หรือว่าเหมือนที่บอกรอฝนมานานฝนก็อาจจะตกมากขึ้นอันนี้ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยแหมใครก็รู้ฝนมันตกอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอ่านตามไพ่ใครจะไปรู้กันยาจะแรงก็ได้แต่เท่าที่เห็นเนี่ยกันยามันดีขึ้นกว่าเดือนสิงหาละกันคนที่ทำงานค้าขายเจ้าของกิจการก็จะมีคนเข้ามาติดต่อก็จะมีคนเข้ามาแบบมีออเดอร์แบบอยู่ดีๆก็มีออเดอร์ฟลุกๆเข้ามา หรือออเดอร์ที่แบบเหมือนคนอื่นเขาทำไม่ได้แล้วมันหลุดมาถึงเราอะไรอย่างเงี้ยให้เราหรือว่ามีคนโยนงานมาให้สับมาให้เราเพราะว่าเขาทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ทำต่อเขาหรือว่าอยู่ดีๆไลฟ์สดหรือขายของออนไลน์อย่างงี้นะแต่ต้องไลฟ์นะหมายความว่าต้องเปิดต้องโฆษณาต้องไลฟ์อย่างงี้นะมันจะมีออเดอร์เข้ามาอย่างคาดไม่ถึงเลยเราไม่คิดว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันจะได้เงินด้วยหรอมันจะมีใครมาดูเราหรอมันกลายเป็นว่ามันมีคนเข้ามาดูพอดีแล้วเขาต้องการสินค้าที่เรากำลังขายพอดีเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือคนที่ทำอาชีพเนี่ยเกษตรกรทำไร่ทำสวนอะไรพวกนี้เดือนกันยาเนี่ยจะดีขึ้นแต่ว่าอย่าโลภนะคือมันจะดีเป็นช่วงบอกแล้วประมาณวันสักวันที่20ทีเนี้ยปลายเดือนนะมันจะค่อนข้างมีปัญหาเราอย่ารับงานเข้ามาเกินตัวเราหรือเราอย่ารับอะไรเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะทำไหวหรือไม่ไหวนะเอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่เรามีสินค้าไม่ใช่ว่าพอขายดีขายหมดแล้วก็โอ้โหไปซื้อไปสต็อกมาอีกไอ้เงินที่เพิ่งได้มาก็เอาไปจมทุนหมดสิ้นเดือนเจ๊งนะมีปัญหานะเพราะฉะนั้นอ่ะเอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ไหวอย่าโลภเอาเท่าที่เราพอหมุนเวียนได้หรือพอที่จะรับผิดชอบได้ไม่ใช่แบบพอมีออเดอร์มาของเรามีเท่านี้เราก็โลภมากไงไปเอาของคนอื่นเข้ามาขายกลายเป็นว่าของที่เราเอาเข้ามาขายเพื่อที่จะแบบหวังที่จะได้ออเดอร์เนี้ยมันกลายเป็นของคุณภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นโดนเคลมโดนเปลี่ยนช่วงสิ้นเดือนก็เป็นไปได้อีกเพราะฉะนั้นก็คือขายเท่าที่ตัวเองมีทำเท่าที่ตัวเองรับผิดชอบไหวอย่าลืมว่าต้องเน้นคุณภาพด้วยนะไม่ใช่จะขายเอาปริมาณอย่างเดียวส่วนใครที่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่มาหรือว่ามีปัญหาตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนที่แล้วอย่างเงี้ยเขาบอกว่าช่วงเดือนที่แล้วเรามีปัญหากับหุ้นส่วนเรามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ใครทำงานประจำก็ระวังผู้บริหารจับผิดหรือลูกค้าที่ตั้งใจจะซื้อของแล้วก็ไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เศร้ามาแต่พอมาเข้าเดือนกันยาเนี่ยให้กลับไปขายใหม่ให้กลับไปหาลูกค้าคนนั้นใหม่แล้วออเดอร์มันก็จะกลับมาหาเราหรือใครบนบานศาลกล่าวขอพรอะไรไว้ได้แล้วอย่าลืมแก้ไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะไม่งั้นนะต่อให้ได้มาเขาก็มันก็จะเสียไปหนักกว่าที่เราได้มาอีกเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องการขอพรหรือการไปบนอะไรก็ตามแต่เนี่ยให้รีบไปแก้แล้วมันก็จะได้ไม่มีปัญหาเนี่ยนึกให้ดีบางคนบอกอุ้ยไม่ได้บนเลยขอเฉยๆเหมือนกันแหละจริงๆได้เงินมาแล้วไม่คิดจะไปขอบคุณเขาหน่อยหรออย่างเงี้ย เนี่ยใครไปขอพรมาศาลเจ้าจีนที่เห็นนะก็ไปแก้บนซะ ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยก็พยายามรักษาศีลห้าหน่อยไม่ต้องถึงกับทำได้ 100% หรอกแต่ว่าให้แบบเคร่งขึ้นมานิดนึงแล้วกันเนาะมันก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นเพราะว่าอะไรที่ทักแบบนี้ปลายเดือนคนเกิดวันศุกร์ให้ระวังข้าวของเสียหายของหายอุบัติเหตุอะไรแบบนี้แล้วก็ระวังไฟห้ามจุดไฟในบ้านเด็ดขาดเลยนะเดือนกันยายนโดยเฉพาะช่วงสิ้นเดือนปลายเดือนห้ามจุดเทียนจุดไฟ อะไรไว้ในบ้านเด็ดขาดระวังอุ่นนู่นอุ่นนี่ลืมปิดเตาแก๊สเสียบอะไรทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยห้ามเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรทิ้งไว้แล้วก็ไปนอนอะไรแบบเนี้ยห้ามชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้ข้างที่นอนคือมันอันตรายช่วงปลายเดือนนี้มีปัญหาเรื่องฟืนไฟมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุจะเดินทางไปไหนก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดีแล้วกันเนาะให้คุ้มครองคุ้มภัยเราหรือว่า คนที่ขับรถก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุให้ตรวจเช็ครถให้ดีตรวจเช็ครถลมยางมีเกณฑ์ที่จะมีอะไหล่บางชิ้นที่มีปัญหาหรือเหมือนที่บอกระวังกระทั่งอุบัติเหตุอย่าขับรถตอนเมาอย่าขับรถตอนกลางคืนอย่าคิดว่ากินเหล้าแค่นิดเดียวไม่เป็นไรเป็น เพราะฉะนั้นให้ระวังตัวเองให้ดีเลยเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมันไม่คุ้มส่วนเรื่องการเงินถือว่าไปได้ด้วยดีแต่เหมือนที่บอกอย่าลงทุนอะไรเยอะหรืออย่าโลภมากบอกแล้วมันได้มากลางเดือนสิ้นเดือนมันไปได้หมดเลยนะในวูบเดียวเลยเพราะฉะนั้นน่ะทำเท่าที่เราทำไหวบริหารเท่าที่เราบริหารไหวในเกณฑ์ของการย้ายงานมันจะเป็นการย้ายแบบกระทันหันคนที่ไม่ได้คิดจะออกจากงานเลยอ่ะในเดือนกันยาเข้าตุลาระวังอยู่ดีๆก็แบบต้องออกงานกระทันหันหรือต้องเปลี่ยนงานกระทันหันหรือบางคนได้งานใหม่เลยต้องย้ายบ้านกระทันหันอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันเพราะว่ามีเกณฑ์แบบย้ายที่อยู่หรือว่าย้ายงานแบบไม่ได้ตั้งตัวอยู่ดีๆอาจจะถูกจ้างออกอะไรก็มีเหมือนกันคนที่ทำงานประจำเพราะฉะนั้นก็คือเดือนนี้ช่วงปลายเดือนจะอยู่ในความไม่แน่นอนเดี๋ยวจะบอกวิธีแก้ให้ท้ายคลิปดูให้จบนะอ่ะส่วนเรื่องความรักก็จะมีประเภทที่แบบว่ามีคนรักแต่ญาติผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยมีคนรักแต่ว่าคนที่บ้านไม่ชอบเขาอย่างนี้นะรู้สึกถึงความไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยคนเกิดวันศุกร์ก็อาจจะเจออะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็อาจจะเจอความรักประมาณช่วงกลางเดือนพอไปปลายเดือนหรือใครที่นัดคิดจะเจอกันแบบคนที่อยู่ต่างประเทศอยากจะเจอกับคนรักก็อยู่ดีๆอาจจะถูกเลื่อนหรืออยู่ดีๆก็เปลี่ยนโปรแกรมกระทันหันหรือว่าเนี่ยไฟล์บินถูกยกเลิกนู่นนี่นั่นก็จะมีอุปสรรคหน่อยละกันบอกแล้วว่าช่วงปลายเดือนเดือนนี้เดือนกันยายนคนเกิดวันศุกร์อ่ะก็มรสุมนิดนึงแต่ว่าอย่าเพิ่งตื่นตกใจไปเราก็ทำบุญสะเดาะเคราะห์หนักจะได้กลายเป็นเบาเดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกให้นะว่าจะทำยังไงดีเรื่องของความรักมันยังไม่ค่อยแน่นอนระวังเรื่องของอารมณ์ให้ดีอยู่ดีๆก็ทะเลาะกันได้ในเดือนนี้บอกแล้วว่าจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดกับตัวเราอะออเดอร์ที่เหมือนจะดีก็จะยกเลิกปลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนรักที่จะมาหาอยู่ดีก็ต้องเลื่อนวันเลื่อนเวลาหรือไม่เคยจะทะเลาะกันเลยเดือนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ทะเลาะกันด้วยเรื่องลูกทะเลาะกันด้วยเรื่องบริวารหรือทะเลาะกันด้วยเรื่องคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเดือนนี้หนักแน่นเข้าไว้เนาะหายใจลึกๆอย่าทะเลาะกันพยายามนึกถึงวันที่อยู่ด้วยกันวันที่ลำบากด้วยกันวันที่ไม่มีแล้วก็อยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยเราจะได้แบบที่จะด่าจะพูดอะไรออกไปอย่างเงี้ยเราก็ใจเย็นๆก่อนอยู่ด้วยกันอย่ามีปัญหาเลยอย่าให้คนอื่นมาทำให้คนในบ้านทะเลาะกันเลยมันไม่ดีใครไม่ดีกับเราเนี่ยแหละเพราะมันยังไงสุดท้ายคนที่มาทำให้เราทะเลาะกันเขาก็มาพูดแล้วเขาก็ไปแต่เราต้องอยู่กับแฟนเราต้องอยู่กับคู่ชีวิตเราต้องอยู่กับสามีเราเพราะฉะนั้นก็คนเกิดวันศุกร์ขอให้หนักแน่นเข้าไว้นะ เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆก็มันก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งเหมือนที่บอกเอารถไปเช็คดูซิหรือว่าเนี่ยเราไม่กินเหล้าแล้วขับรถหรือว่ากลางคืนถ้าไม่มั่นใจในทางอะไรเงี้ยก็อย่าขับรถหรือฝนตกก็อย่าขับรถอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามป้องกันในระดับหนึ่งมีเรื่องอะไรอีกการเงินบอกแล้วว่าใครที่ค้าขายเดือนนี้ดีใครที่ขายของออนไลน์ใครที่นำเข้าส่งออกทำเกษตรเดือนนี้ดีแล้วก็เรื่องของเงินเก็บก็สามารถลงทุนได้แต่บอกแล้วว่าเดือนนี้ขออย่าโลภลงแล้วก็ได้แล้วก็เลิกอะไรแบบนี้หรือว่าบางอย่างได้แล้วก็รอก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเอาทั้งหมดที่มีไปลงหมดนะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเปล่าๆการเงินการงานของเราแล้วก็สุขภาพเนี่ยระวังเรื่องของเจ็บตัวภายนอกด้วยระวังเนี่ยพวกไฟไหม้น้ำร้อนรั่วหกล้มหกลุกอุบัติเหตุจากการเดินทางเดือนนี้จะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุซะมากกว่าเนาะแล้วก็ระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ระวังคำพูดคำจาอย่าใจร้อนแล้วกันเนาะเดือนนี้ขอเลยอย่าใจร้อนแล้วกันความใจร้อนจะทำให้มีปัญหาทั้งการเงินการงานความรักเนี่ยพอเราใจร้อนแล้วพอเราคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะมันก็จะเป็นหนักถามว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเด็กเช่นซื้อลอตเตอรี่ให้เด็กจิ้มเลยซื้อลอตเตอรี่ให้เด็กหยิบให้อะไรอย่างนี้นะก็สามารถเสี่ยงโชคได้อ่ะดูความรักให้ก่อน คนเกิดวันศุกร์ความรักจะเป็นเยี่ยงไร มาดูคนโสดกันก่อน คนโสดจะมีคู่ไหมจ๊ะ เดือนนี้พอจะมีความหวังไหมคนโสดมันยังไม่เห็นคนที่จะคบจริงจังได้แต่ว่าสามารถคุยแก้เหงาได้ คุยกับเพื่อนคุยกับคนที่เคยคุยกันมาก่อนคุยออนไลน์กับใครก็ได้กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยสามารถคุยได้ แล้วก็ระวังการกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าถามว่าระวังไหมมันก็คือมีเกณฑ์กลับไปคืนดีกับแฟนเก่านั่นแหละแต่ที่ให้ระวังหมายความว่าอย่าทะเลาะกันในเรื่องเดิมๆปัญหาของคนที่กลับไปดีกับแฟนเก่าอ่ะมักจะเป็นเรื่องของการทะเลาะกันในเรื่องที่เคยทะเลาะกันมาก็ตกลงกันให้แน่นอนว่าถ้าฉันกับเธอจะกลับมาคบกันเราจะไม่ทะเลาะกันในเรื่องเดิมๆอีกแล้วนะหรือว่าเธอต้องเบาให้ฉันหน่อยในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะไม่งั้นนะกลับไปคบกันก็ไม่มีประโยชน์ส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาเดิมๆคนเกิดวันศุกร์ก็เช่นกันถ้าใครทะเลาะเลิกลากับแฟนมามีเกณฑ์กลับไปคืนดีกับแฟนเก่าแต่ว่าให้คุยกันให้ดีเหมือนที่บอกเพราะไม่งั้นจะเกิดปัญหาเดิมๆแล้วก็ทะเลาะกันอีกมีสิทธิ์ไปคืนดีกับแฟนเก่าคนโสดก็อย่าเพิ่งจริงจังกับใครเพราะว่ามันจะมีแบบพวกที่แบบเพิ่งโสดมาพอเลิกกับแฟนเก่าอันนี้กลับไปคืนดีกับแฟนเก่าแน่ๆแหละเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ละกันคือทะเลาะกันแล้วก็ยังไม่ขาดหรอกอะไรเงี้ยแต่จะมีคนโสดอีกประเภทหนึ่งก็คือคุยเล่นไปก่อนคนโสดที่แบบหนูไม่เคยมีแฟนเก่าเลยค่ะโสดมาตลอดชีวิต นางสาร <laughs> อันนี้ก็ยังโสดอยู่แต่ว่ามีคนคุยด้วยคนมีความรักครอบครัวคนมีความรักครอบครัวเนี่ยเขาบอกว่าให้หาความสุขด้วยกันให้หาอะไรทำด้วยกันฟังเพลงอะไรกันไปมันยังไปได้เรื่อยๆอยู่เหมือนที่บอกว่าคนวันศุกร์ระวังความใจร้อนระวังอารมณ์ตัวเองมันสวิงอ่ะคือเป็นแป๊บเดียวก็จริงแป๊บเดียวหายแล้วแต่คนที่เขาอยู่ด้วยคนที่เขาอยู่กับเราอ่ะเขาหายหรือเปล่าถามดูซิว่าเราหายโกรธแล้วเขาหายไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีแสดงออกพูดจาทำหน้าทำทานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันไปกระทบกระเทือนคนที่อยู่ด้วยกันหรือเปล่า เราต้องไม่เอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่นะเราโตแล้วหรือว่าเรามีสติมากพอแล้วเราก็เอาใจเขามาใส่ใจเราหน่อยอย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นหลักมันจะอยู่ด้วยกันยากแต่เห็นอยู่ว่าคนที่มีแฟนมีคู่มีครอบครัวเดือนนี้ยังไปได้ด้วยดีขอให้ให้กำลังใจกันละกันเนาะเขาบอกเนี่ยได้ไพ่อะไรหมั่นคอยดูแลและรักษาดวงใจเพราะฉะนั้นก็คือค่อยๆประคับประคองอะไรที่มันไม่ได้รุนแรงมากเลยอย่างเงี้ยก็อย่าไปทะเลาะกันเรื่องของมือที่3นอกใจเดือนนี้ไม่เห็นยกเว้นคนที่ทะเลาะกันมารุนแรงอยู่แล้วมีเกณฑ์เลิกลานะบอกแล้วปลายเดือนกันยาเนี่ยมันค่อนข้างแรงสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในเดือนกันยายนเพราะฉะนั้นอ่ะมีโอกาสที่คนที่มีปัญหาอยู่แล้วนะก็มีโอกาสเลิกลาหรือคนที่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะหนักเลยในปลายเดือนเพราะฉะนั้นทางแก้คืออะไรขอให้คนเกิดวันศุกร์เนี่ยไปทำบุญเกี่ยวกับทำบุญลงศพทำบุญเกี่ยวกับการสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลสร้างศาสนสถานอะไรก็ได้ให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นแล้วก็ให้กรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรขอให้เจ้ากรรมนายเวรลดละเวรกรรมให้เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองวันเดือนปีเกิดนะหนักก็จะกลายเป็นเบาของแบบนี้ มันเป็นแบบความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ว่าอะไรที่เราทำไปแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรเรามากหรือมันไม่ได้เดือดร้อนใครมากก็ทำไปเถอะจริงที่ทำอย่างอื่นยังทำได้เลยอ่ะ กันยาวันศุกร์ไหว้อะไรดีอารมณ์เดือนนี้มันจะแบบสวิงนิดนึงอ่ะมันจะเหมือนแบบอารมณ์เด็กอ่ะ แบบเดี๋ยวก็งอนเดี๋ยวก็นอยเดี๋ยวก็กลับมาดีอะไรแบบนี้เป็นอะไรก่อนอย่าน้อยใจเยอะเนี่ยเขาบอกว่าจะน้อยใจแบบผู้บังคับบัญชาน้อยใจเจ้านายบางทีถูกตำหนิติเตียนน้อยใจแฟนน้อยใจไปหมดอะไรแบบนี้เหมือนแบบฉันก็ทำดีแล้วทำไมเขายังเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต่างคนต่างมุมมองเพราะฉะนั้นน่ะเราอย่าคิดถึงแต่มุมเราสิเราคิดถึงมุมเขาด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็หาตรงกลางให้มันอยู่ด้วยกันให้ได้แล้วมันก็จะอยู่ด้วยกันได้ <laughs> ง่ายมาก เนี่ยโอ้โหดวงเดือนนี้มีเกณฑ์มีโชคลาภนะมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีเหมือนกันนะเนี่ยไป หาครูบาอาจารย์ขอคำปรึกษา เนี่ยไปลงนะก็ได้ถ้ามีครูนะไปลงนะก็ได้ไปขอคำปรึกษาแต่ถ้าใครไม่มีครูเดือนนี้ไหว้อะไรดี เห็นหนุมานหรือองค์เฮ่งเจียก็ได้ก็ไปไหว้เนี่ยถ้าใครมีที่ไหว้หนุมานที่ไหนก็ไปขอพรกับท่านขอเรื่องอะไรเรื่องเงินแล้วก็ใครมีอากงเฮ่งเจียอย่างเงี้ยหรือว่าใครยังไม่เคยไหว้ก็ลองไปไหว้ท่านดูเนี่ยเดือนนี้ท่านจะช่วยเรื่องอะไรเรื่องการเงินเรื่องการครองสติอย่างเงี้ย ไปไหว้ท่านได้เพื่อการเสริมดวงอีกที่หนึ่งที่ไหนศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองไหว้ได้เลยคนเกิดวันศุกร์นะมีอะไรบ้างเนี่ยองค์อากงเฮ่งเจีย หนุมานกลับไปหาครูบาอาจารย์ไหว้ศาลหลักเมืองจะเสริมดวงเดือนกันยาเนี่ยสิ้นเดือนที่บอกว่ามันจะหนักก็ขอให้กลายเป็นเบาใครลงนะหน้าทองได้ลงนะหน้าทองเลือกที่ดีๆนะอันนี้แล้วแต่บุคคลไม่ทำก็ได้แต่ถ้าใครมีที่ที่แบบครูบาอาจารย์เขารับทำอยู่แล้วก็ไปทำได้บ้านมนมายาก็รับติดต่อเข้ามาได้เช่นกันโฆษณาสักหน่อย เนี่ยศาลเจ้าจีนไหว้ได้ก็ถามว่าจะไปไหว้อากงเฮงเจียที่ไหน search เลย Google ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในศาลเจ้าจีนนี่แหละหรือว่าที่ท่านแยกเป็นเดี่ยวๆก็มีเช่นอากงเฮงเจียวัดสามจีนอย่างเงี้ยนะที่เยาวราชก็ไปง่ายเดินทางโดยรถไฟใต้ดิน MRT ก็ไปได้อ่ะมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นอีกก็เนี่ยระวังแค่เรื่องอารมณ์เนาะแล้วก็ระวังอุบัติเหตุแล้วก็ระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือการน้อยอกน้อยใจกับเจ้านายหรือว่ามีเกณฑ์ที่ต้องตัดขาดจากใครบางคนก็เป็นไปตามวาระไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรบางคนแบบเก็บเอามาน้อยอกน้อยใจทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นกับเรานู่นนี่นั่นไม่ต้องคิดเลยถือว่ามีบุญกันมาแค่นี้บุญสัมพันธ์กันแค่นี้แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปอ่ะเกณฑ์เรื่องเงินดีเงินดีทุกอย่างก็ดีอารมณ์ก็ดีประมาณนี้อ่ะขอให้พระแม่อุมาเทวีอวยพรคนเกิดวันศุกร์ทุกท่านนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในเดือนตุลาคมสวัสดีค่ะ